สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวเล่สิพามาเฮ็ด ไอ้วิธี วิธีไอ้เฮ็ดปลานิลเป็นปลาร้านะคะพี่น้องค่ะ ปลาร้าแบบแบบทอดอะพี่น้อง แบบที่เราหมักรำอะค่ะ เบิ่งสาวเล่สิมาเฮ็ด ไอ้บอกวิธีพี่น้องเนาะค่ะเด้อ อันนี้คือปลานิลที่สาวเล่ไปหามามื้อนี้พี่น้อง เราก็เอาไซส์ขนาดพอดีพอดีเนาะค่ะ อันนี้คือเราหมักเกลือประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เราล้างทำความสะอาดแล้วหมักเกลือ ประมาณชั่วโมงหนึ่งให้มันแข็งโตเนาะค่ะ ถ้ามารอชมเนาะค่ะ สาวเล่สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ อันดับแรกอันนี้คือหำเนาะค่ะพี่น้อง หำอ่อน หำอ่อนแบบบ้านเราน่ะค่ะ คือเราหมักปลาไว้ชั่วโมงหนึ่งแล้วเนาะค่ะ หมักเกลือให้มันแข็ง เราก็ใส่เกลือมันพอเนาะค่ะ เกลือนี่เราก็เอานำไปคั่วก่อนนะพี่น้อง อันนี้หำเนาะค่ะ หำอ่อน นี่นะคะปลา ปลานิลนะคะ ปลาร้าปลานิลนะคะ นี่นะคะพี่น้องมันแข็งแล้วหมักเกลือแล้ว หมักเกลือแล้วบ่ต้องล้างออกเด้อค่ะ เราก็มาโปะหำแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ
มาแล้วมันไปกินยาอยู่หมออยู่นี่ แล้วก็ส่งอะไร
อันนี้มันเป็นหำอ่อนนะคะพี่น้องค่ะ
โอ้ยจานก็มีมาไป
เฮ็ดไว้ถ้ากินโดนๆค่ะพี่น้อง
ไม่ใช่จานรองก็มีเอา ซองเอกสารมาเออ
สูตรไผสูตรมันนะคะ อันนี้สูตรสาวโอเล่ค่ะ ค่ะพี่น้อง สาวเล่ก็สินำใส่ภาชนะอันนี้ไว้เนาะค่ะ
เอาอันนี้อะไรเอกสาร
ที่เราหมักคำแล้ว นี่นะคะ เราก็สิเอา มาเรียงใส่กระปุกไว้แบบนี้เด้อพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ เราใส่กระปุกแบบนี้ไว้ แบบบ่ต้องใส่น้ำใส่หยังอีกเด้อพี่น้อง อันนี้เราใส่ เราเอามาเรียงใส่กระปุกแบบนี้ไว้นะคะ หมักหำแล้ว เราก็สินำฝานี่ปิดนะคะพอใส่เต็มแล้วเราก็นำฝาปิด ปิดแล้ว ทิ้งไว้ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เราก็สินำปลาออกมานะคะอาทิตย์หนึ่งเราสินำปลาออกมาหยิบออกมาแบบนี้ แล้วก็เอามาหมักฮำอีกแบบนี้นะพี่น้อง แล้วก็เอาใส่ถุง แต่มันสามารถล้างออกแล้วก็ทอดกินได้เลยเด้อค่ะเด้อ เราก็บีบบักนาวโรยผงชูรสกินได้เลยค่ะพี่น้อง ไอ้ ถ้าพี่น้องบ่ทันได้กินก็ไอ้เอาออกมานะคะอาทิตย์หนึ่งแล้วเอามาหมักฮำแบบนี้แล้วก็ใส่ถุงแพ็คไว้ใส่ตู้เย็นไว้นะคะเด้อใส่ฟรีซไว้ก็ได้บ่ฟรีซก็ได้เนาะค่ะ มันสิอยู่ได้ประมาณสี่เดือนห้าเดือนนะคะถ้าใส่ ช่องฟรีซ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ